บัตรสวัสดิการแห่งรัฐข่าวจริงวันที่ 1 ตุลาคม 2568 ไม่มี 6 ข้อนี้ได้เงิน 1,130 บาท ดูเลยเป็นคุณไหม คนที่ไม่มี 6 ข้อในคลิปนี้ครับคุณได้เงิน 1,130 บาทในวันที่ 1 ตุลาคม 2568 สำหรับคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ มาเริ่มต้นกันเลยครับสำหรับสิ่งแรกที่ผมอยากจะคุยกับทุกท่านครับสำหรับคนที่มาดูคลิปอยู่ตอนนี้คุณเป็นคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ อยู่ หรือเปล่าหรือคุณกำลังดูเผื่อคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ในครอบครัวของคุณนะครับ แล้วก็อยากจะทราบทุกคนครับว่าครอบครัวของคุณเนี่ยได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันกี่ท่านกี่คนนะครับพิมพ์บอกกันมาหน่อยครับอยากจะทราบทุกท่านพิมพ์บอกมาในคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับความคิดเห็นของคุณเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนพี่ท่านอื่นอย่างมากเลยครับโอเคเรามาเริ่มต้นกันที่ข้อที่1ครับข้อแรกครับคุณ ที่ตรงนี้เนี่ยหากว่าคุณไม่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ในรอบใหม่รุ่นใหม่เลยท่านสอบถามกันมาเยอะนะครับแล้วผมก็จะตอบชัดเจนตรงนี้เลยละกันก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่คือบัตรสวัสดิการที่ใช้บัตรประชาชน ในการใช้สิทธิ์ ที่เป็นบัตรประชาชนรุ่นใหม่แบบมีสมาร์ทการ์ดนั่นเองนะครับนี่คืออันนี้คือปัจจุบันล่าสุดแล้วนะ ถ้าคุณสอบถามว่าอันไหนคือปัจจุบันล่าสุดคืออันนี้ถ้าหากว่าคุณมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้บัตรสวัสดิการในการใช้สิทธิ์ อันนั้นคือ รุ่นก่อนหน้านะคือเก่าแล้วนะเอารุ่นใหม่ปัจจุบันก็คือบัตรที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้เงินครับโดยตรงนี้เนี่ยคุณมีการเปิดลงทะเบียนไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับและล่าสุดปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีการกำหนดวันที่ชัดเจนว่าจะเปิดลงทะเบียนเมื่อไหร่ อันนี้ก็หมายความว่าคุณจะต้องเป็นคนที่ลงทะเบียนในรอบที่ผ่านมานะครับโดยคุณต้องลงทะเบียนให้ผ่านหมดทุกอย่างนะหากคุณลงทะเบียนไม่ผ่าน หรือตรวจสอบบัตรแล้วไม่ผ่าน อุทธรณ์ผลแล้วก็ไม่ผ่าน และไม่ได้ยืนยันตนทันกำหนดเวลาอีกอันนี้เนี่ยคุณจะไม่ได้เงินแน่นอนนะครับสิ่งที่ทำให้คุณได้เงินคือคุณต้องไม่มีที่ผมบอกตรงนี้หมดเลยคือคุณเนี่ยมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์ลงทะเบียนคุณผ่านตรวจสอบบัตรผ่านอุทธรณ์ผล ผ่านในกรณีที่มีการอุทธรณ์ผลนะครับแล้วก็ยืนยันตนเนี่ยได้ทำเรียบร้อยทันกำหนดเวลาที่กำหนดนะครับหากเป็นไปตามนี้เนี่ยไม่มีข้อที่1ตรงนี้ คุณผ่านสบายๆครับเพราะว่าคุณได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ครับ ต่อไปครับเราไปต่อข้อที่2เราก่อนจะไปเนี่ยพูดถึงการยืนยันตนสักหน่อยนะครับยืนยันตนเนี่ยสามารถทำได้ที่ธนาคารกรุงไทยออมสินหรือธกส.นั่นเองนะครับ แล้วก็ข้อที่2ครับไม่รู้และจำรหัสพินที่ใช้อนุมัติจ่ายเงินไม่ได้นะครับกรณีที่คุณไม่รู้และจำรหัสพินที่ใช้อนุมัติจ่ายเงินไม่ได้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญหลายๆท่านนะครับไม่เข้าใจเรื่องนี้ ทุกครั้งที่คุณจะไปใช้เงินของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับจะต้องมีการระบุรหัสพินทุกครั้งนะครับหากคุณ จำรหัสพินคุณไม่ได้นะครับหรือกดรหัสพิน6หลักไม่ถูกติดต่อกันหลายๆครั้งเนี่ย เขาจะระงับการใช้งานนะครับทำให้คุณเสียเวลาต้องไปยืนยันตนตามที่ที่ผมได้บอกเมื่อกี้นะ ใหม่เพื่อกำหนดรหัสพิน6หลักใหม่แล้วจะได้ใช้เงินนะครับ ตรงนี้เนี่ยให้ตามให้มันทัน นะแต่ข้อสำคัญตรงนี้นะครับข้อนี้สำคัญมากๆหากคุณ ไม่รู้มาก่อนครับว่ารหัสพินคืออะไรเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะเพราะว่าเขาให้คุณตั้งแต่คุณไปยืนยันตนแล้ว นะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่แน่ใจจำไม่ได้ครับก็ให้ไปธนาคารที่คุณไปยืนยันตนแหละแล้วไปสอบถามนะครับถ้าสอบถามแล้วเขาไม่สามารถเช็คคุณได้เขาก็รีเซ็ตใหม่เลยตั้งให้คุณใหม่เลยคุณก็เอารหัสใหม่นั่นแหละจำให้ได้ครับ6ตัวมีอะไรบ้าง เป็นไปได้เนี่ยจดเอาไว้นะครับ เอาไว้ที่ที่คนอื่นไม่รู้นะอย่าจดเอาที่แบบคนอื่นใครๆก็สามารถดูได้นะครับตรงนี้ ดูให้ดีๆนะครับ กดคือต้องจำรหัสพินให้ได้ นะครับก็คือง่ายๆต้องไม่มีข้อนี้คือคนต้องรู้และจำรหัสพินที่ใช้อนุมัติจ่ายเงินได้นะครับ ต่อไปครับข้อที่3ครับไม่เป็นกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ที่ใช้สิทธิ์ครั้งแรกในเดือนตุลาคม 2568 ครับหรือไม่เคยได้เงินเข้าในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนข้อนี้มีความสำคัญก็คือ เป็นการเน้นย้ำนะแต่ผมบอกทุกท่านอย่างตรงไปตรงมาครับว่า จะไม่ค่อยมีคนได้ใช้ครั้งแรกแล้วนะครับ เพราะว่าการยืนยันตนเนี่ยเขาปิดไปตั้งแต่ธันวาปีที่แล้วนะครับปี 67 แล้ว ดังนั้นเนี่ยการยืนยันตนตอนนี้ใครที่มายืนยันตนใหม่นะครับไม่ทันแล้วนะครับคุณถือว่าจะคือเขาตัดสิทธิ์คุณไปแล้วครับ แต่สิ่งที่ทันหมายความว่าบางคนอาจจะไปยืนยันตนมาแล้วนานแล้ว แต่ว่าเพิ่งจะรู้ตัวครับว่าตัวเองเนี่ยมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่เรียบร้อยแล้วแบบไม่ได้ตั้งใจคือผ่านมานานแล้วแต่ไม่เคยรู้ตัวนะครับและยืนยันตนอะไรเรียบร้อยหมดแล้วแล้วไม่เข้าใจอาจจะ เพิ่งจะเข้าใจว่าอันเนี้ยเขาเรียกว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือหลายๆท่านครับเพื่อนพาไปญาติพาไปให้ไปลงไปลงไปลงแล้วคุณก็ไปลงตามเขานะครับ เดี๋ยวไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรแต่เราไปลงตามเขา นะครับนั่นแหละครับให้คุณเช็คดูครับมันใช่โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไหมที่คุณไปลงตามเขาอ่ะ ถ้ามันใช่ครับอาจจะเป็นการใช้สิทธิ์ครั้งแรกในเดือนตุลาคมจริงเนี่ยคุณได้สิทธิ์มานานแล้วตั้งแต่วันที่ยืนยันตนแล้วคุณยืนยันตนใน สมมติว่าคุณยืนยันตนในเดือนที่ผ่านมาตามหลักนะเขาก็จะให้คุณใช้สิทธิ์ครั้งแรกในเดือนถัดไป นะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าเป็นเช่นนั้นนะครับคุณได้ใช้สิทธิ์มาต้องนานแล้วเพราะคุณยืนยันตนมานานแล้วดังนั้น การที่คุณถ้าเกิดว่ามีข้อนี้คือ ไม่เป็นกลุ่มที่ได้ใช้สิทธิ์ครั้งแรกเดือนตุลาคมแล้วก็ไม่เคยได้เงินเข้าเดือนก่อนนี้มาก่อนเนี่ยจะไม่ได้เงินต้องไม่มีข้อนี้ ต้องเป็นคนที่ ได้ใช้สิทธิ์ครั้งแรกในเดือนตุลาคมครับและเคยได้เงินเข้าในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนนะข้อนี้สำคัญมากๆข้อที่3ครับ ข้อที่4ครับไม่มีบัตรประชาชนรุ่นใหม่พกติดตัวไปทุกครั้ง ที่ใช้เงินครับทำให้เงินเนี่ยใช้ไม่ได้ทุกครั้งที่คุณจะใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐการมีบัตรประชาชนเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าบัตรประจำตัวประชาชนของคุณเนี่ยจะต้องพกติดตัวไปตลอดนะครับหากคุณไม่ได้พกบัตรประชาชนรุ่นใหม่ไป ก็หมายความว่าเหมือนคุณไม่ได้พกเงินไปนะครับเงิน ที่สิทธิ์ที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้คุณนะเขาจะใส่ในบัตรประชาชนรุ่นใหม่อันนี้หลายๆท่านที่ใช้เป็นประจำเนี่ยจะเข้าใจแต่ถ้าคุณเป็นคนใหม่เพิ่งจะรู้ตัวตรงนี้ ไม่เป็นไรครับคุณได้เข้าใจตรงวันนี้แหละ คือคุณต้องพกบัตรประชาชนไปทุกครั้งจะทำให้สามารถใช้เงินได้มันต้องกดรหัสพินด้วยนะครับนะเนี่ยนี่คือข้อที่4ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมีข้อนี้ก็จะไม่สามารถอนุมัติใช้เงินได้ต้องไม่มีข้อนี้คือต้องเป็นคนที่มีบัตรประชาชนพกติดตัวไปตลอดทุกครั้งที่คุณต้องการจะไปใช้เงินหากคุณต้องการจะไปใช้เงินวันนี้ก็ให้พกบัตรประชาชนติดตัวไป จะได้ใช้เงินแต่หลายๆคนนะครับผมเชื่อเลยว่าทุกๆท่านเนี่ยพกบัตรประชาชนติดตัวไปตลอดอยู่แล้วเพราะว่าเราเป็นประชาชนคนไทยนะครับบัตรประชาชนก็เป็นเรื่องสำคัญนะควรจะพกติดเอาไว้เพราะไม่งั้นเนี่ยหายไปยุ่งเลยนะครับนี่คือข้อที่4ข้อที่5ครับเคยทำผิดกฎบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับข้อนี้ หลายๆคนพลาดกันเยอะมากๆนะผมต้องบอกทุกท่านอย่างจริงใจและตรงไปตรงมาเพราะหลายๆคนเนี่ย พลาดทำผิดกฎบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับแล้วทำผิดกฎบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีอะไรบ้างล่ะ หลายๆอย่างนะครับผมได้พูดเอาไว้ในคลิปที่เคยทำเอาไว้แล้วนะครับในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกฎที่ทำผิดกฎแต่ผมจะสรุปให้คุณเข้าใจง่ายๆในคลิปนี้คือหลักๆแล้วคือการนำผิดเงื่อนไขที่โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีการกำหนดตั้งแต่ก่อนให้คุณตอนที่คุณจะสมัครตั้งแต่ตอนนั้นแล้วครับหลักๆแล้วนะครับก็จะเป็น ห้ามแลกเงินสด ห้ามซื้อสินค้าที่ห้ามซื้อ ห้ามฝากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไว้กับร้านค้านะครับ นะแล้วมันมีรายละเอียดอีกนะครับสำหรับในข้อพวกนี้ผมได้อธิบายไว้อยู่ถ้าคุณอยากรู้รายละเอียดตรงนี้ครับว่าทำผิดกฎบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีอะไรบ้างพิมพ์บอกมาครับว่าทำผิดกฎบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีอะไรบ้างผมจะได้ส่ง วิธีไปให้คุณดูนะครับว่าทำยังไงให้คุณรอดจากการทำผิดกฎ นะครับมันมีวิธีการแก้อยู่ที่จะไม่โดนตรงนี้ครับดังนั้นครับต้อง ไม่มีข้อนี้ต้องไม่เคยทำผิดกฎบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต้องใช้สิทธิ์อย่างถูกต้อง อย่างถูกตรงตามเงื่อนไขที่รัฐมีการกำหนดอยู่ตลอดนะครับไม่งั้นเนี่ยจะเป็นปัญหานะถ้าคุณเคยทำผิดกฎบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ คุณก็จะทำให้ เวลาคุณจะ คือมันจะไม่สามารถที่จะได้เงินเพราะคุณจะโดนยกเลิกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปก่อนนั่นเอง นะตรงนี้สำคัญมากๆสำหรับข้อที่ 5 นะครับ ไปต่อครับข้อที่ 6 ครับไม่รู้ว่าเงินแต่ละก้อนที่ได้เนี่ยมีวิธีใช้ที่แตกต่างกันนะครับข้อนี้หลายๆคนเนี่ยพลาดจริงๆเพราะเงินแต่ละก้อนที่คุณได้เนี่ย การใช้เงินแต่ละก้อนนั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยเพราะว่าแต่ละอันเนี่ยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเขาไม่ได้ให้คุณเป็นเงินสดครับเขาให้คุณเป็นสิทธิ์ ต่างๆในการใช้เงิน แล้วสิทธิ์ตรงนี้ได้ทุกคน ย้ำว่าสิทธิ์ตรงนี้ได้ทุกคน เพียงแต่ว่าคุณจะไปใช้หรือหาโอกาสไปใช้หรือเปล่านะเรามาดูกันครับว่าสิทธิ์แต่ละก้อนเนี่ยมันคืออะไรนะครับแต่ก่อนจะไปคุณต้องเข้าใจก่อนว่าคุณต้องไม่มีข้อนี้นะต้องรู้ครับว่าเงินแต่ละก้อนที่ได้มีวิธีใช้ที่แตกต่างกันแล้วใช้ยังไงได้บ้างใช้ที่ร้านไหนใช้ที่อะไรใช้ที่สิทธิ์ตรงไหนบ้างซึ่งผมกำลังจะบอกต่อจากนี้ครับเมื่อคุณไม่มีตรงนี้คุณก็จะได้เงินมาดูเงินแต่ละก้อนกันครับก้อนแรกที่คุณจะได้ครับคือเงินวันที่1เหมือนกันนะครับก็คือเป็นวงเงินซื้อสินค้า300 บาทเงินนี้เนี่ยไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้และไม่สะสมในเดือนถัดไปด้วย คุณจะต้องนำไปซื้อสินค้า300ในร้านธงฟ้าที่ร่วมโครงการนะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตรงนี้เนี่ยมีให้เลือกมากมายนะคุณสามารถไปใช้ตรงนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่หลายๆคนนะครับเงินตรงนี้หมดทุกเดือนใช้ครบกันหมด ผมไม่กังวลอะไรกับเงินตรงนี้หลายๆคนใช้กันครบถ้วนกันหมดแน่นอนครับ แต่เงินที่มีความกังวลครับก็คือเงินในรายการที่2ครับคือวงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม80 บาทต่อคนต่อ3เดือนครับ80 บาทตรงนี้เนี่ยคุณต้องนำไปใช้กับการซื้อก๊าซหุงต้มซึ่งมันเป็นส่วนลดนะคุณไม่สามารถซื้อก๊าซหุงต้มด้วย80 บาทได้วันนี้ผมเข้าใจแต่มันเป็นส่วนลดคุณก็ต้องเพิ่มเงินเข้าไปครับกรณีที่คุณทำกับข้าวนะ ถ้าหากว่าคุณไม่ทำกับข้าวตรงนี้จะไม่ได้ใช้ผมเข้าใจดีแต่ว่าอย่าลืมครับมันเป็นต่อ3เดือน นั้นเนี่ยมีโอกาสให้คุณได้ใช้ แน่ๆครับถ้าหากว่าคุณยังไม่ได้ใช้ คุณก็จะได้ใช้แน่นอนเพราะในตุลาเนี่ยพฤศจิกาธันวา3เดือนก็เพิ่งเปิดเดือนใหม่เลยครับตุลาจะเข้าสดๆเลย80 บาทใครได้ใช้ในเดือนก่อนแล้วก็ตัดไปนะครับจะใช้ได้ตรงนี้80 บาทนี่คือ รายการที่2ที่คุณได้แต่จะต้องไปใช้ซื้อกาหุงต้มเท่านั้นนะครับ อันที่3ครับคือวงเงินค่าเดินทางตรงนี้เนี่ยหลายๆท่านเหลือกันเยอะมากๆคือเงิน750 บาทเป็นเงินที่เยอะที่สุดของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะครับแต่มันต้องเอาไปเดินทางไงแต่การเดินทางเนี่ยหลายๆท่านนะครับใช้เงินเกี่ยวกับการเดินทางในชีวิตประจำวันเยอะอยู่แล้วแต่การที่คุณมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคุณก็แค่ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาทดแทนเงินตรงนั้นเงินคุณก็จะประหยัดไป750 บาทตรงนี้แต่มันจะมีปัญหาหลายๆท่านผมเข้าใจดีครับคุณไม่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลคุณอยู่ในช่วง จังหวัดอื่นๆนะครับภาคอื่นๆต่างๆอาจจะเป็นจังหวัดที่มันเป็นต่างออกไปไม่ใช่จังหวัดในเมืองหรืออาจจะเป็นจังหวัดที่เป็นชานเมืองหรือเมืองอื่นๆนะครับเอาเป็นว่า คือคุณต้องเข้าใจครับว่าที่ที่คุณอยู่เนี่ยมันมีบริการอะไรที่คุณจะใช้เดินทางได้บ้างไม่ว่าจะเป็นเดินทางบางขสมกบขสนะผมไม่สามารถตอบให้คุณได้ทุกจังหวัดนะครับคุณอาจจะใครที่มีไอเดียตรงนี้คุณพิมพ์บอกกันมาได้ว่าคุณอยู่จังหวัดนี้คุณเดินทางผ่านอันนี้บ่อยใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้คุณบอกมาหน่อยเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยเขาไม่รู้จริงๆครับว่าต้องการจะไปใช้สิทธิ์ตรงนี้เนี่ยเราช่วยกันเพราะว่าจะได้เงินตรงนี้จะได้ใช้กันให้ครบนะครับแต่ถ้ากรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยมันมีสะดวกเยอะครับ750 บาทตรงนี้คุณสามารถนำไปใช้ BTS MRT ARL BTS เนี่ยโอ้ใช้ได้ทุกวันเลยนะครับกรณีที่เดินทางผ่านระบบ BTS นะครับซึ่งสามารถใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการได้รถไฟเนี่ยอันนี้ผมก็หลายๆคนนะครับเดินทางข้ามจังหวัดด้วยรถไฟก็สะดวกเหมือนกันนะครับจะเป็นรถเอกชนร่วมของสมก.รถตู้รถทัวร์อะไรเงี้ยลองสอบถามที่ที่คุณจะไปใช้บริการดูนะครับแต่ละที่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาสามารถเข้าร่วมได้หรือเปล่านะครับคุณต้องไปสอบถามเฉพาะเจาะจงเป็นบริษัทเลยเพราะบางบริษัทเขารับสิทธิ์บัตรสวัสดิการเหมือนโครงการคนละครึ่งอ่ะบางบริษัทเขารับคนละครึ่งครับอันนี้ก็เหมือนกันบางบริษัทบางที่เนี่ยเขารับ สามารถใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้คุณก็ใช้ตามตรงกันเลยครับ หรือจะเป็นรถสองแถวรับจ้างเรือโดยสารสาธารณะรถสองแถวบางที่ก็ได้บางที่ก็ไม่ได้อันนี้ก็ลองดูแล้วกันนะครับ หลายๆคนเนี่ยใช้รถสองแถวเป็นยังไงกันบ้างพิมพ์มาบอกกันหน่อยนะลงรายการแต่เหล่านี้เนี่ยเป็นที่สรุปออกมานะครับแต่ผมอยากจะทราบทุกคนเหมือนกันว่าเวลาใช้จริงเนี่ยคุณได้ใช้กันครบถ้วนกันหรือเปล่านะครับโอเคสรุปเงินทั้งหมดที่คุณจะได้รับครับหากคุณไม่มีตามที่ผมได้บอกในคลิปนี้คุณจะได้รับเงิน300 บาท80 บาท750 บาทรวมเป็น 1,130 บาทครับเข้ามาเป็นสิทธิ์ต่างๆนะ300สิทธิ์ซื้อสินค้า80สิทธิ์การ์ดหุงต้มเป็นส่วนลด750 บาทเป็นสิทธิ์ของการเดินทางครับไปใช้ให้ครบในแต่ละสิทธิ์แล้วคุณจะได้ครบ 1,130 บาทครับโอเคนะนี่คือข้อมูลสำคัญครับที่มาฝากทุกท่านต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมพิมพ์มาบอกกันได้หากจะรู้ว่า คุณโดนตัดสิทธิ์ยกเลิกสิทธิ์ไหมนะครับสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ดูได้หลังวิดีโอนี้หรือว่าจะบอกมาพิมพ์บอกมาผมจะได้ส่งวิธีการไปให้คุณครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ